ครับสวัสดีครับ พบกับอ.การเกษตรรัตภูมินะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตัดทุเรียน สวนของป๊ะหมัดคลองต่อนะครับ ครับอันนี้เตรียมตัวตัด อาจจะมืดสักนิดนึงครับ <laughs> ป้าลงบ้างก็ได้ครับ นี่เจ้าของสวนลงไปแล้วครับ ระยะประหยัดน้ำมันจังนะ <laughs> ครับ อันนี้ทุเรียนของเรา <coughs> เป็นดอกช่วงแรกของปีนะครับ ก็เป็นดอกตั้งแต่มกรานะครับ อาจจะถ่ายไม่ค่อยถึงเพราะว่า ค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้ดูกองที่เขาตัดไว้แล้วนะครับ กองที่ตัดไว้แล้วนี่ประมาณสัก200 กิโล นะครับเห็นจะได้ เพราะเมื่อกี้ก็มะเขา อันนี้ไป ทุเรียนค่อนข้างจะใหญ่ครับ5 โลเมื่อกี้ชั่งใหญ่สุดลูกนี้5 โล 8 ขีดนะครับ มีเพลี้ยกินบ้างมีอะไรกินบ้างอันนู้นคือตัดไปแล้วประมาณสัก20 กว่าลูกนะครับ ขอคุมไว้ก่อนพอดีฝนตกนะครับ เอากล้วยทับไว้ด้วย นะครับ ตื่นตาตื่นใจมากครับวันนี้ เพราะว่าไม่เคย มาดูเขาตัดทุเรียนจริงๆจังๆนะครับ มีแต่ ดูในรูปนะครับ จากที่สัมภาษณ์ป๊ะกับมะนะครับ ทุเรียนที่ตัดวันนี้ จากที่พี่คนตัดเขาเทสเนื้อนะครับ เนื้อค่อนข้างจะหนาเม็ดไม่ใหญ่นะครับ ปุ๋ยสูตรของเราจากทางร้านนะครับอ.การเกษตรรัตภูมิ นะครับ อันนี้คือ นี่ไงปรับแสงได้เก่งจัง นี่นะครับ อันนี้คือ รู้สึกจะมีตัดไปบ้างแล้วนะครับ จากที่นับดูคร่าวๆประมาณสัก20 ลูก นะครับตอนนี้ทุเรียนอายุประมาณ90 วัน นะครับพี่คนตัดก็น่าจะ ตัดเขาเรียกว่าเขาบอกว่าตัดประมาณ 60% เอ้ยไม่ใช่60 70% นะครับ ทุเรียน นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเราจะชอบ ตัด จะชอบทุเรียนขนาด ประมาณสัก ไม่เกิน5กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าจากที่ชั่งดูเมื่อกี้นะครับมันจะมีอยู่ในภาพนิ่ง โอ้ฝนตกลงมานะครับ ทุเรียนก็ที่ชั่งเมื่อกี้ก็ ลูก น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ5โล8นะครับ อันนี้ลูกนี้น่าจะเกินนะครับ คนตัดบอกว่าทุเรียนมันสมบูรณ์มากมันก็เลยใหญ่ นะครับ เจ้าของสวนก็ชอบนะครับป๊ะหมัดนี่ชอบมากสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ทรงค่อนข้างสวยภูค่อนข้างจะเต็มอยู่นะครับ อันนู้นคือทรงสวยมากนะครับภูเต็มนะครับ อันนี้สูตรที่ให้ไปก็คือ เรามาติดตามผลตั้งแต่ช่วงเดือน เราเริ่มใส่เริ่มเตรียมต้นกันตั้งแต่ช่วงสิงหา ปี65นะครับสิงหากันยาตุลาเราเตรียมต้น แต่ละครั้งนี้คือ มันก็จะเป็นตามรอบนะครับทำใบ2ชั้น ทำใบ2ชุดก่อนที่จะมาทำดอกนะครับ ทำดอกก็เราออกก่อนเพื่อนเราออกก่อนใครนะครับ ดูกันเลยนะครับชัดๆ นะครับ ดูกันไป อันนี้ทุเรียน90วัน อันนี้ภูค่อนข้างจะสวย นะครับถ้าไม่มีกระรอกเจาะก็คงจะดี นะครับดูต้นต่อไป ต้นต่อไปของเรานะครับ อันนี้ก็ติดประมาณสัก10ลูก10 12ลูก ดูนะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับ ลูกแบบ น่าจะประมาณ6กิโลขึ้นไปนะครับ ใหญ่มาก นะครับเจ้าของสวนนี่คือชอบ บอกเลยว่าชอบเลยปุ๋ยสูตรนี้นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่พี่เขาตัดออกมานะครับ เมื่อกี้เขาลองดูเนื้อ ก็ประมาณนี้เหลืองกำลังดี เดี๋ยวถ้าบ่มหน่อยก็จะดีนะครับ อันนี้คือเนื้อที่เขาเฉาะออกมานะครับเนื้อหนา เม็ดไม่ใหญ่นะครับ อันนี้คือต้นนี้คือตัดไปแล้วนะครับที่กองอยู่เมื่อกี้20กว่าลูก ต้นเดียวเหลือจากกระรอกนะครับ ปีนี้กระรอกเยอะมาก นะครับ โอ้ฝนตก นะครับ มาดูกันต่อ ครับ ขอเช็ดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เยอะจริงๆนะครับ เพราะถือว่าทุเรียนอายุเท่านี้กิ่งขนาดนี้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่เดี๋ยว จะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ป๊ะหมัดนะครับ ให้เลี้ยงกิ่งให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เนื่องจากว่ากิ่งเล็กเลยไม่กล้าให้ป๊ะไว้เยอะนะครับ ใครที่บอกว่าลูกอยู่โคนกิ่ง ไม่ใหญ่ ดูเอานะครับ <laughs> มันสมบูรณ์มาก ดูกันไป ตัดรุ่นนี้เสร็จก็มีอีกหลายรุ่นครับ ก็ดูรุ่นถัดมาก็มีนะครับ รุ่นถัดมาก็มี ไม่ได้ว่าเป็นรุ่นเดียวนะครับ ก็ติดเรื่อยๆ รายได้ก็ ที่ป๊ะจะได้ก็ จะมีต่อเนื่องนะครับ ฝนตก <laughs> ครับ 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 โอเคครับ เดี๋ยวขอจบการนำเสนอช่วงแรกก่อน เพราะว่าฝนเริ่มตกหนักครับ ขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะครับ ครับ ยังไงติดตามกันต่อนะครับ กับ อ.การเกษตรรัตภูมิ นะครับ กับการตัดทุเรียน ทุเรียนในฤดูรอบปี 2566 นะครับ ที่สวนป๊ะหมัดคลองต่อนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ